สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชิงแชมป์โลกครั้งนี้นะครับ ถือว่าเราประเดิมสนามด้วยผลงานอันสุดยอดครับในการชนะอียิปต์ไป สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ ต้องบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเรียกความมั่นใจได้พอสมควร ถึงแม้ว่าเราจะเสียเซตไปนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเกมสำคัญคือการเจอกับสวีเดนครับ วันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าโฟกัสของทีมชาติไทยหลังจากนี้ต้องเอาชนะสวีเดนให้ได้นั่นคือการการันตีการเข้ารอบนะครับ และแน่นอนครับโค้ชออสเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังวิธีการในการที่จะเอาชนะสวีเดนให้ได้แล้วสาวไทยแหละครับ จะทำได้หรือไม่วันนี้มีคำตอบเพราะว่านัดแรกเราชนะมาแล้วขออีกหนึ่งนัดนั่นเองนะครับ
ครับก็เกมวันนี้ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณสตาฟโค้ชทุกคนนะครับสำหรับความทุ่มเทการเตรียมตัวที่จะทำให้การแข่งขันในวันนี้เนี่ยประสบชัยชนะได้นะครับ ในแมตช์แรกเราเล่นเนี่ยไม่ง่ายนะครับ เราวางแผนที่จะเล่นกับทีมอียิปต์มาเนี่ย ในเซตแรกเนี่ยทำได้ยากมาก แล้วก็ รู้สึกว่านักกีฬาหลายคนก็ยังเก่งๆ แล้วก็ยังทำหลายสิ่งหลายอย่างไม่สำเร็จนะก็แต่ว่าสุดท้ายในช่วงกลางเซตแล้วก็ท้ายเซตเนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นนะซึ่งก็ต้องขอชื่นชม แต่ว่าไอ้จุดบกพร่องที่มันยังติดค้างคาใจอยู่ มันก็เกิดขึ้นในเซตที่สอง ซึ่งเขาก็มีความตั้งใจมากเกินไปนะครับในเซตที่สองเนี่ยเล่นไม่ไม่อิสระในเรื่องของการทำ side out นี่ยังไม่เด็ดขาดนะมันมันไม่สามารถที่จะจบสกอร์ได้ แล้วก็การทำแรลลี่เราก็ไม่ค่อยสำเร็จเท่าที่เท่าที่ควร การทำ break point ของเราโดยเฉพาะการเสิร์ฟแล้วก็การสกัดกั้นการลุกรับตบและลุกกลับเนี่ยเราทำได้ไม่ค่อยดีในเซตที่สองเนี่ยมันก็เลยสะดุดไปประกอบกับนักกีฬาของเราบางคนก็มีอาการบาดเจ็บอย่างบุ๋มบิ๋มเนี่ยเขาก็เจ็บหัวไหล่ก็ก็ต้องขอบคุณทีมแพทย์ทีมกายภาพที่ให้การทรีทเมนต์รักษาอย่างเร่งด่วนนะครับแล้วก็สามารถที่จะกลับมาเล่นได้ในเซตที่สามเซตที่สี่ซึ่งมันก็เป็นเกม ของเราแต่มันก็ยังไม่เสถียร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็ สิ่งที่ยังไม่เสถียร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขในในวันพรุ่งนี้ครับเรามีเวลาพักครึ่งวันในช่วงบ่าย เราคงจะต้องเตรียมตัวที่ที่จะเจอกับสวีเดนต่อไปนะครับแล้วก็ในเกมที่ที่จะเตรียมเล่นกับสวีเดนเนี่ยเป็นเกมที่สำคัญมากสำหรับพวกเรา สิ่งที่เราเห็นในวันนี้สวีเดนเนี่ยเล่นดีมากนะครับแล้วก็ผู้เล่น key player ของเขาเนี่ยทำความสำเร็จค่อนข้างจะสูงนะครับโดยเฉพาะหมายเลขสิบของทีมสวีเดนนะครับ เป็นตัว key player ที่ทำแต้มสูงมากในการตบเนี่ยมี power แล้วก็มีความรุนแรงมากรวมทั้งการเสิร์ฟของสวีเดนมีข้อดีอยู่สามอย่างซึ่งมันเป็น scoring skill ที่ดีในในการเล่นวอลเลย์บอลก็คือการเสิร์ฟนะมีการเสิร์ฟที่รุนแรงที่ดีนะครับการสกัดกั้นที่ใหญ่นะครับแล้วก็การลุกที่มีพละกำลังซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีของทีมสวีเดนเราคงจะต้องมา ศึกษาอย่างละเอียดรอบคอบเพื่อที่จะหาโอกาสในการที่จะเก็บชัยชนะให้ได้นะครับในวันที่เล่นกับสวีเดนนะครับในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่านักกีฬาทุกคนก็มีอาการเหนื่อยล้านะครับจากการแข่งขันคงจะต้องตรวจสอบสภาพร่างกายให้ดีว่าใครมีการบาดเจ็บไหมเราจะต้องทรีทเมนต์จะต้อง recovery กันขนาดไหนซึ่งตอนนี้ต้องขอบคุณทีม sport sci ของเรานะครับทีมแพทย์มากันหลายคนเลยทีมกายภาพแล้วก็ทีม sport sci ของทางด้านการกีฬาประเทศไทยก็มา support เราเราก็มีทั้งอุปกรณ์ต่างๆที่จะทรีทเมนต์ทั้ง hyperbaric แล้วก็การนวดการทำอัลตราซาวด์อะไรต่างๆเนี่ยเราคงจะมาทรีทเมนต์นักกีฬาของเราให้ดีที่สุดนะหลังจากนั้นแล้วเราคงมาว่ากันเรื่องของ เทคนิคและก็ยุทธวิธีในการเล่นในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆเย็นๆคงมาเตรียมตัวกันให้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนบุ๋มบิ๋มมีอะไรน่าเป็นห่วง
เดี๋ยวผมขอเช็คอาการหน่อยคุณบิ๋มเขาก็ เขาก็ฟื้นมาดีมากแล้วตอนนั้นก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วในการเล่นนะค่อนข้างจะดีมากมันมีบางจังหวะที่ใช้ไหล่มากนะบางลูกลูกบอลมันเปิดเปิดหัวไหล่มากซึ่งเขาก็กระชากไปมันก็เกิดการบาดเจ็บขึ้นตอนนี้เดี๋ยวขอขอเช็คอาการกับทีมแพทย์ก่อนนะครับผมก็หวังว่าเขาจะหายจากการบาดเจ็บนะก็ไม่ได้เจ็บมากนะครับเราต้องรักษาส่วนนักกีฬาของเราบางคนก็ยังไม่ได้ลงเล่นมากแล้วก็ดูอยู่นะครับอย่างกัปตันเพียวเนี่ยครับเขาก็ พยายามที่จะ เล่นในเรื่องของฟอร์มของตัวเองให้ดีที่สุดนะเขาก็มีการบาดเจ็บของหัวเข่าอยู่นะครับซึ่ง นักกีฬาส่วนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เชิญบุ๋มบิ๋มใช่
บาดเจ็บไหมครับ เห็นเซตสองมีออกไปยืดตรงหัวไหล่
อ่ามี มีผิดท่าเล็กน้อยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็โอร่างกายโอเคค่ะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
แล้ว อ่าแล้วคาดว่าแมตช์ต่อไปอาการบาดเจ็บจะเป็นยังไงจะทุเลาลงไหมอะไร
หนูรู้สึกว่ามันมันก็ดีขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างอ่าตอนตอนที่มันรู้สึกเนี่ย มันก็ ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราออกออกไปก็ไปวอร์มให้มันดีขึ้นแล้วก็หนูก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะค่ะ
พักไปเซตเดียวครับกลับมาเซตหนึ่งกับเซตสามเซตสี่ทำได้ดีมากเลยผลงานตัวเองเป็นไงบ้าง
อ๋อสำหรับวันนี้หนูรู้สึกว่าทั้งตัวเองแล้วก็ทีมเนี่ยแบบมันไม่ค่อยพอไม่ไม่ไม่น่าพอใจเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนแบบ มันยังขาดขาดกันเกินแบบอย่างบาง skill ที่มันควรจะดีกว่านี้ในไม่ไม่หรอกในหลายๆ skill เลยแหละที่มันควรจะดีกว่านี้แต่มันกลับกลับทำได้แบบแบบแบบไม่ตามเป้าที่เราตั้งไว้ค่ะถือถือว่าก็ เราก็ต้องกลับไปแก้ไขปรับปรุงแล้วก็เตรียมทีมเพื่อแมตช์หน้าค่ะ
ครับจริงครับ เป็นไงบ้างฟอร์มการเล่นในวันนี้ของตัวเอง
ก็เหมือนอย่างที่น้องพูดไปค่ะ เพราะว่าเหมือนทุกคนเขาเรียกอะไรคะสมาธิแบบว่ายังไม่ยังยังไม่ค่อยนิ่ง ยังไม่ค่อยอยู่กับที่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ skill การเล่นต่างๆ มันดูแบบว่าผิดพลาดไปไม่ค่อยไหลลื่นตามที่แบบที่เราซ้อมกันมาค่ะใช่
ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ เราไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อการแข่งขันครั้งนี้ เพราะว่ามันเป็นแมตช์แรกที่เราต้องเล่นต่อหน้าแฟนๆแล้วแมตช์เนี้ยเรามีโอกาสที่เราจะชนะได้แบบสามศูนย์ด้วย
อุ๊ยถือถือว่าแรงนะเราไม่ได้เตรียมพร้อมเหรอ
ใช่
เราเตรียม <laughs> แต่ว่ามันคือแบบว่ามันอาจมันอาจจะด้วยความที่เหมือนแบบเป็นแมตช์แรกด้วยเป็นเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ด้วยมันจะมีการตื่นเต้นอ่ะคือไม่ว่าการแข่งขันทุกการแข่งขันนะมันมันมีความกดดันเข้ามาอยู่แล้วยิ่งแบบว่ามันเหมือนกับเหมือนทุกคนคาดหวังว่าเราจะต้องว้าวต้องแบบดีมากอะไรค่ะแล้วมันมันมันก็มีการ คือนักกีฬาเองอ่ะมันก็ต่อให้มีประสบการณ์อ่ะมันก็ยังมันก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่แต่แต่ว่า คือไม่ใช่ว่าเราไม่ทำการบ้านไม่เตรียมพร้อมเราเราเราก็เตรียมพร้อมมาพอสมควรอยู่เหมือนกัน ต้องบอกว่าเราไม่เคยเจออียิปต์เลย แล้วเขาก็ไม่เคยเจอเราอย่างเงี้ยมันต้องมันก็ต้องมีการแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะเรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะเกม อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าเกมมันไม่น่าพอใจเท่าไหร่เพราะเพราะว่าเรายังขาดขาดเกินเกินในใน skill ของเราในในใน detail ในรายละเอียดของทีมเรามากกว่าส่วนตัวหนูโฟกัสที่ทีมเราเพราะว่าเราโฟกัสไปที่แมตช์หน้าแล้วก็แมตช์ต่อๆไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มองแมตช์หน้ายังไงบ้างครับมีความพร้อม กับการเจอกับสวีเดนครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นงานหนักนะคะเพราะว่าเหมือนแบบเขาก็สไตล์ยุโรปเนาะสูงใหญ่อีกอีกอย่างหนึ่งคือเขามีตัวอ่า เขาเรียกว่าอะไรตัวตัว
ตัวจบ
key key player เอ่อตัวตัวตัวจบสกอร์อ่าเขามีตัวตัวจบสกอร์ที่แบบว่าค่อนข้างแน่นอนก็ถือว่าเป็นเกมอ่าเป็นงานหนักของทีมเราอยู่เหมือนกันเพราะแล้วก็เราก็ต้องเก็บข้อดีในแมตช์นี้ซึ่งหนูรู้สึกว่าเรามีการบล็อกที่ดีขึ้นในช่วงหลังๆก็เราเราจะเก็บอันเนี้ยเพื่อที่จะไปสู้กับเขาในแมตช์ต่อๆไปในแล้วก็ในส่วนที่
ใช่ตัวจบสกอร์
skill ที่มันขาดขาดกันเกินเราก็จะไปทำให้มันดีขึ้นค่ะ
เอาเสร็จแล้วคะสำหรับนัดต่อไป
ค่ะก็มองว่าเป็นเป็นเกมที่ดีสำหรับพวกเราเหมือนกันค่ะแล้วก็เหมือนเราเคยเจอไหมนะกับไม่เคยเนาะ
ไม่ ไม่เคย
ไม่เคยค่ะแต่ว่าเหมือนเราดูในวิดีโอก็เหมือนที่น้องบอกว่าคือเขามีตัวจบที่แน่นอนค่ะพวกเราก็ต้องโฟกัสที่ทีมเราก่อนอย่างวันนี้เรารู้แล้วว่าข้อผิดพลาดเราคืออะไรข้อดีเราคืออะไรเราก็เก็บไปค่ะแล้วพรุ่งนี้เรามีเวลาซ้อมอีกหนึ่งวันค่ะเพื่อที่จะเจอเขาเราก็ทำทำทำเอ่อที่ข้อผิดพลาดเนี้ยแก้ไขให้ให้ไวที่สุดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ลดความเครียดและเพิ่มการพักผ่อนที่เพียงพอบอกลาอาการเหน็บชาไปเลยครับใครที่ปวดข้อปวดเข่าและคอเลสเตอรอลสูงอยากที่จะดูแลสุขภาพลดความเสี่ยงเรื่องของหัวใจเบาหวานความดันวันนี้บอกได้เลยครับว่าตอบโจทย์สุดๆสุขภาพดีกับสุขไลท์นี่คือน้ำมันอะโวคาโดแท้และน้ำมันงาดำ plus กาบ้าล่ะครับจัดหนักจัดเต็มใครอยากดูแลสุขภาพแบบพักผ่อนเพียงพอตื่นมาแล้ว fresh และสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งวันกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ